พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 29 เมษายน 64 นะครับ มาเริ่มต้นกันที่เซตกันก่อนนะครับ เซตก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ อยู่ในกรอบ 1,555 ถึง 1,583 นะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 1,583 นะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็ 1,593 ตามลำดับนะครับ มาดูหุ้นตัวแรกนะครับ ตัวนี้ PTL สวยมากนะ เป็นเหมือนบั้งไฟเลยนะครับ 2 เขียว 3 เขียวมาละ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คนที่มีของนะครับ ก็วาง stop loss ไว้ที่ 24 บาทนะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ 28 แล้วก็ 30 ตัวถัดไป PTTGC นะครับ ก็มาเขียวมาแล้วนะครับ ตอนนี้คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 60 บาท 50 สตางค์ มีแนวต้านอยู่ที่ 69 แล้วก็ 80 บาท 75 สตางค์นะครับ ตัวถัดไป AOT เป็นแนวโน้มขาลงแล้วนะ คนที่มีของนะครับ ควรขายทำกำไรบ้างนะครับ หรือ ขายถ้าหลุด 59.50 นะครับ ตัวถัดไป TISCO ริบขาดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า มันมีอะไรหรือเปล่า แจกปันผลหรืออะไร หรือเปล่ามีไหม อันนี้ไม่ได้ดูนะครับนะ ก็ โห ดูไม่ค่อยดีนะครับ ก็ สำหรับคนที่มีของก็ สู้ๆนะครับ ก็พิจารณาขายทำกำไรนะ หรือว่า คือถ้ามันหลุด 89.5 ก็ขายออกก่อนนะครับ ตัวถัดไป IVL 2 เขียวนะครับ2 เขียวมาแล้วนะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 42.50 นะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ 49.5 55 นะครับ ตัวถัดไป GUNKUL 2 เขียวเหมือนกันนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่3บาท60 มีแนวต้านอยู่ที่4บาท28 4บาท72 2เขียวเยอะนะช่วงนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มาเหมือนกันนะครับ SCGP นะโอ้โห สวยนะครับ ตัวนี้ก็ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่51บาท50 สตางค์นะครับ มีแนวต้านอยู่ที่55 75 แล้วก็58บาท25 สตางค์นะครับ ตัวถัดไป SCC นี่เขียวต่อเนื่องนะ เป็นไง เป็นไง ใครที่ดู Money Better มีตัวนี้นานแล้วนะ มีตั้งแต่ 400 นิดๆนะครับ ก็ถือต่อไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ 444 นะครับ แนวถัดไปคือ 470 490 นะครับ งบดีด้วยนะ SCC อ่ะ บอกไว้ก่อนนะครับ ตัวถัดไป KBANK หลุดแล้วนะครับ หลุด EMA 75 ขายทำกำไรนะครับ ไม่เทรดนะ มันเป็นแนวโน้ม ขาลงละ นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ASW นะเป็น IPO อ่ะ นะเป็นไง IPO นะครับก็ โดนกดลงมาที่แนวรับสำคัญนะครับแนวเด้งพอดีคือ 78.6 นะ ก็มีแนวรับอยู่ที่9.80 บาท 9.70 บาท อะนะครับถ้าหลุดแนวนี้ก็คือนู่นเลยนะ9.30 บาทเลยนะ นี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่ ทำไมผมถึงไม่เทรด IPO นะเพราะว่า ผมใช้กราฟในการเทรดนะครับก็ พอไม่มีกราฟก็ไม่รู้จะเทรดยังไงนะ นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่เทรด IPO หรือว่าคนที่เทรด ติดล้อก็สู้ๆนะครับเพราะว่ามีคนถามผมเข้ามาเยอะนะว่าเทรดไหมไม่เทรดนะครับไม่มีกราฟ โอเคก็ครบถ้วนนะครับ10อันดับ most active นะครับแล้วก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่อยากได้ผลลัพธ์แบบนี้นะ นี่ ยังต้องฝึกอีกเยอะนี่ ผลลัพธ์แบบนี้ อยากได้ไหมเนี่ย เอาเปล่าเอาไหม ซื้อ5ตัวเขียว5ตัวเอาไหมอ่ะ ฮะเอาไหมครับ อยากมีโมเมนต์แบบนี้ไหม ไอตัวสุดท้ายเนี่ย SKN เนี่ยซื้อเมื่อวานนะ ไม่ใช่สิซื้อก่อน1วัน นะครับ เป็นไง 19% ซื้อ2วันอ่ะซื้อถือ2วันอ่ะ 19% นะครับเป็นเรื่องปกติมากนะครับ เจอ ceiling จนชินอ่ะเดี๋ยวก็ชินคนที่มาเรียนกับผมนะครับ ความบังเอิญไม่มีอยู่จริงในโลกขอบคุณธรรมะจัดสรรให้ใครได้มาเจออาจารย์โอ้ พูดซะผมลอยเลยนะครับพูดซะผมลอยเลยนะ อันนี้ก็น้องใหม่นะครับน้องใหม่ น้องคนนี้ก็ขึ้นมาเทรดครั้งแรกนะครับก็ ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะอยากเก่งอย่างอาจารย์ อย่างพี่ๆทุกคนนะก็สู้ๆครับทำตามระบบไปเรื่อยๆก็ จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นี่ แท็กผมมา ได้แบบนี้ทุกวันลาออกแน่อาจารย์ นะสำหรับคนที่ ทำงานประจำ ตื่นมาเดินทางทำงานกินข้าวนอนตื่นมาเดินทางทำงานกินข้าวนอน เมื่อคุณได้รู้จักกับระบบเทรดแบบ Money Better คุณจะอุทานคำนี้ออกมาเลย ลาออก จริง จริงจริง ลาออกแบบไร้กังวลด้วยนะ ทุกวันนี้ผมขู่ที่ทำงานว่าจะเกษียณเขาไม่ยอมให้ผมลาออกทำงาน ให้ หางานให้เพิ่ม เห็นปะ นี่นะครับ ไม่ใช่คนเดียวนะ นี่คือ Group of Death นะ Group of Death ที่นี่คือแบบว่า กลุ่มที่มีพนักงานประจำเยอะสุดนะครับ กลุ่มนี้ สวรรค์จัดเรียงทำให้คนทำงานประจำมาอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เข้าอกเข้าใจกันนะครับ และ นี่แหละคือ ส่วนหนึ่งที่คนที่ได้รับ และได้ใช้ระบบเทรดแบบ MONEY BETTER เขาได้กัน สามารถ จะลาออกได้ แค่พนักงานประจำเนี่ย คิดว่าจะลาออกได้เนี่ย คุณว่ามัน work ไหมล่ะ work ป่ะ work นี่คือลาออกแบบไร้กังวลด้วยนะ จากคำที่พิมพ์มาเนี่ย ลาออกแบบไร้กังวล ได้แบบนี้ทุกวันลาออก ขู่ว่าจะลาออกด้วย นะครับ หรือ performance แบบเนี้ย เอาไหม ซื้อ 5 ตัวเขียว 5 ตัวเอาไหม นะครับ ก็ สู้ๆนะครับสำหรับคนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ MONEY Better มีสอนอีกที่ 8 9 10 พฤษภาคมนี้นะครับ ที่กรุงเทพ รับจำนวนจำกัดเต็มแล้วเต็มเลยนะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ